สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอาวิธีการระบายสีที่แบบ ฉบับละเอียดนะคะให้เด็กๆ และคนที่สนใจนะคะสามารถ ลองมาฝึกดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีคอลีนนะคะ คุณครูปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าอยาก ลองใช้สนใจใช้ได้เลยนะคะ ในรูปภาพนี้จะเป็นรูปน้องกระต่ายนะคะ คุณครูจะใช้ ตัวเอกนะคะ น้องกระต่ายเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ โดยจะใช้สีชมพูเข้มนะคะ สีชมพูเข้มไล่กับสีชมพูอ่อนนะคะ และกระดาษที่ใช้นะคะ ก็เป็นกระดาษที่ได้รับจากร้านค้าที่เป็นตัวอย่างฟรีนะคะ ซึ่งระบายดีมากๆ ก็ปักไว้ในตะกร้าแล้วนะคะ ระบายแบบนุ่มลื่นมือมากๆนะคะ การไล่โทนสีของน้องก็จะเป็นสีชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะ ไล่เข้ามาที่บริเวณของใบหน้านะคะ ระหว่างที่เราระบายนะคะ เราก็สามารถ พลิกกระดาษหันไปหันมาเพื่อทิศทางที่เราถนัดได้นะคะ จากนั้นครูก็จะใช้สีขาวระบายบริเวณที่ มีช่องว่างนะคะ เทคนิคนี้นะคะครูจะใช้สีฟ้าในการสร้างความละมุนอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดสีสัน ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สีฟ้า อ่อนนะคะ ไม่ใช่แค่สีชมพูเนาะ มันจะทำให้ภาพของเราดูน่าเบื่อนะคะ ต่อไปเราจะมาระบายตัวน้องกระต่ายนะคะ การระบายตัวน้องกระต่ายเหมือนเดิมนะคะ ก็จะสังเกตเห็นบริเวณที่เป็นเงานะคะ เงาของน้องก็จะอยู่บริเวณใต้แขน มือ แล้วก็ บริเวณที่เป็นลำคอนะคะ คลิปนี้ครูเบื่อแล้วครูก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นระบายแครอทนะคะ แครอทครูก็จะใช้เป็นสี ส้มเข้มนะคะ สีส้มส้มอ่อนไล่ระดับตามขีดของภาพได้เลย ตามเส้นของภาพได้เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้จะง่ายมากๆ ก็คือไล่ตามเส้นของขอบภาพได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะ ใช้สีส้มอ่อนนะคะ ไล่เข้ามาอีกทีนะคะ ตกแต่งให้มันมีความละมุนที่สุดนะคะ ในคลิปนี้ ในไลน์นี้นะ ก็จะมีเพื่อนครูแล้วก็เด็กๆทักถามกันเลย พิกัดสีตรงไหนคะ กระดาษตรงไหนคะ ก็คือวันนี้มัดรวมอยู่ที่จุดเดียวกัน สามารถกดไปใช้ได้เลยนะคะ แครอทก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอกลักษณ์ของสีคอลีนนะ เขาจะมีสีเรืองแสงให้ได้ด้วยนะคะ สีเรืองแสงจะอยู่ใน สีที่มีขนาด 48 สีนะคะ ลองกดไปจิ้มกันดู ทีนี้ครูก็จะไประบายเป็นพุ่มไม้นะคะ ครูก็จะใช้เป็นสีเขียวเข้มนะ สีเขียวเข้ม ไล่จากบริเวณด้านล่างของ พุ่มไม้นั้นก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น สีเขียวที่มีลักษณะของโทนอ่อนขึ้นมานะคะ ต่อไปก็จะใช้เป็นสีเขียวอ่อนและตามด้วยสีเหลืองนะคะ ต่อไปครูก็จะระบายเป็นดอกไม้ ดอกไม้นี้จะให้สีสันที่มีความอ่อนหน่อย ก็คือใช้สีม่วงชมพูและตามด้วยสี ขาวนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ ดอกไม้ ต่อไประบายอะไรดีนะ ระบายต่อนะคะ ก็เป็นพุ่มไม้อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็ระบายต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ทำเหมือนฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ ก็จะ ทำซ้ำเดิมเหมือนซ้ายมือ นะคะ และระดับสีเหมือนเดิมก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาระบายพุ่มไม้ที่อยู่บริเวณด้านหลัง แนะนำว่าพุ่มไม้ที่อยู่บริเวณด้านหลังนะคะ แสงเข้าเยอะก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ทีนี้ก็จะไประบายที่ต้นหญ้าดอกไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆของ น้องกระต่ายนะคะ ทีนี้ก็จะไประบายพื้นดินนะคะ พื้นดินสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณเงาของตัวเอกนั่นก็คือเงาของน้องกระต่าย เราก็จะระบายด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ จากนั้นก็จะไป ระบายที่บริเวณของเงาของพุ่มไม้นะคะทำให้เป็นเหมือนลักษณะของเงานะคะ จากนั้นครูก็จะใช้สีน้ำตาล อ่อนนะคะ ตามด้วยสีเหลือง ระบายทับกันไปนะคะ ต่อไป ใช้สีน้ำตาลเข้มเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ ต่อไปเราก็จะระบายที่สีตัวน้องกระต่ายนะคะ แนะนำนะคะ แนะนำว่าควรระบายตัวเอกก่อนสิ่งอื่นใด เพื่อที่เราจะได้ระบุว่าตัวเอกของเราจะใช้เป็นสีโทนไหน เราจะได้รู้ว่าพื้นหลังเราจะต้องเป็นสีไหนนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมไล่สีเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ โดยเราก็จะใช้สีชมพูเกลี่ยให้มัน มีความเนียนนะคะ จากนั้นครูก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ กลบบริเวณที่เป็นช่องว่างนะคะ แต่ครูจะใช้สีเนื้อด้วย เพราะอยากให้น้องดูเหมือนมีความ อิ่ม ท้องอ้วนก็ต้องมีความอิ่ม ขอใช้เป็นสี โทนเนื้อเนื้อเหลืองๆนะคะ ก็ไล่ลงไปนะคะ เกลี่ยให้เนียนนะ จากนั้นนะคะก็ดูว่าช่องว่างตรงไหนไม่เนียน เราก็ไปเติมสีได้ เหมือนเดิมใช้สีฟ้าเพื่อตกแต่งให้ดูมีสีสัน ไม่ใช่แค่สีชมพูนะคะ นี่น้องกระต่ายเสร็จแล้ว ต่อไปสิ่งที่ยากที่สุดครูจะบอกนะคะ ก็คือการระบายสีพื้นหลังนะคะ ยากมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกสีโทนไหน ในที่นี้คุณครูจะทำท้องฟ้าเป็นลักษณะของคล้ายๆกับพุ่มไม้ และทำเป็นชั้นนะคะ ไล่สีขึ้นไปนะคะ นี่เสร็จแล้ว กระต่ายน้อยในป่าใหญ่นะคะ ลองไปทำตามกันดูรับรองสวยมากๆแน่เลย